ในเรือมาลินี วันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2470 กราบเท้าคุณพ่อ นิดตื่นขึ้นวันนี้ มีความรู้สึกพิกล ตื่นเต้นและเบิกบาน สนุกแกมประหลาดใจ เมื่อเห็นตัวอยู่ในเรือ ซึ่งแล่นเทิงอยู่กลางทะเล คุณพ่อเป็นคนแรกที่นิดระลึกถึง หลังจากที่ได้รู้สึกตัวหายตื่นเต้นแล้ว ดังนั้นเมื่อแต่งตัวเสร็จ นิดจึงเริ่มเขียนจดหมายฉบับนี้ทีเดียว นิดอยากจะมีความสามารถในทางประพันธ์มากกว่านี้สักหน่อย จะได้เล่าถึงภาพที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้านิดในเวลานี้ให้ชัดเจน ท้องฟ้ากระจ่างเมฆขาวบริสุทธิ์ ไม่ทราบว่าพระอาทิตย์เวลานี้แฝงอยู่ที่ใด ลมพัดเรื่อยๆ นอกจากเสียงเครื่องยนต์แล้วเงียบสงัด เพราะยังไม่มีใครตื่น นิดนอนหลับสบายเมื่อคืนนี้ ไม่รู้สึกแปลกที่หรือร้อนแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามกับคุณหลวง บ่นออดแอดตลอดเวลา ลงท้ายนอนในเคบินไม่ได้ ต้องไปนอนหัวเรือ นิดนอนบนเตียงชั้นสูง เมื่อเวลาขึ้นบันไดและคลานขึ้นเตียงนั้น อดหัวเราะไม่ได้ รู้สึกคล้ายเมื่อเด็กๆ มุดใต้ถุนเล่นซ่อนหา ตอนเช้ามืดเราผ่านเกาะพะงันมา แต่นิดไม่ได้เห็น เวลานี้เราอยู่ระหว่างฟ้ากับน้ำแท้ๆ อากาศบริสุทธิ์ทำให้นิดมีความสุข ราวกับตัวจะลอยได้ นิดคิดถึงคุณพ่อและคุณแม่เหลือประมาณ เมื่อคืนนี้ตอนคุณพ่อลงจากเรือ นิดรู้สึกเหมือนจะร้องไห้ กลั้นน้ำตาไม่อยู่เสียให้ได้ ถึงคุณพ่อกับคุณแม่ นิดก็เชื่อว่าเศร้าใจมากเหมือนกัน นิดแน่ใจว่าคุณพ่อมีน้ำตาคลอเมื่อกอดนิดเป็นครั้งสุดท้าย จดหมายฉบับนี้ดูไม่มีสาระอะไรเลย ถึงกระนั้น นิดก็แน่ใจว่าคุณพ่อคงดีใจเมื่อได้รับ นิดเรียนกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งว่า นิดมีความสุขอย่างยิ่ง นิดกราบและจูบคุณพ่อคุณแม่ด้วยความเคารพอย่างสูง นิด เรือมาลินี วันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2470 กราบเท้าคุณพ่อยอดที่รักของลูก วันนี้เป็นวันที่สองที่นิดจากกรุงเทพมา นิดตื่นแต่ย่ำรุ่ง รู้สึกใจคอเบิกบานเอาจริงๆ คลื่นและลมสงบ น้ำในทะเลเรียบผิดกับเมื่อคืนนี้ ซึ่งเวลา 22 นาฬิกาเศษ มีลมและคลื่นจัด เรือโคลงจนรู้สึก มีผู้โดยสารเรือที่เป็นผู้หญิง 2-3 คน ตั้งต้นรับประทานมะม่วงและส้มกันท่าไว้แล้ว บางคนถึงคืนอาหารที่รับประทานแล้วให้กับปลา เคราะห์ดีที่นิดไม่เป็นอะไรสักนิดเดียว นิดรับประทานอาหารได้มาก และหิวบ่อยกว่าเมื่ออยู่บ้าน แม้อาการในเรือมีถึง5 เวลา และไม่ห่างไกลกันเกิน3 ชั่วโมง ก็ยังมีเวลาหิวก่อนจนได้ คิดว่ากว่าจะกลับถึงบ้าน นิดเห็นจะอ้วน และมุดเข้าห้องใต้บันไดไม่ได้อีกต่อไป นิดต้องสารภาพว่า แม้ระหว่างเดินทางนี้นิดรู้สึกใจคอเบิกบานแต่บางคราวก็อดเหงาและคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ คุณหลวงเป็นเพื่อนเดินทางที่เร็วที่สุดที่จะหาได้ในโลกนี้ เพราะไม่พูดไม่คุยเสียเลย อ่านหนังสือตลอดวันตลอดคืน ถึงไม่อ่านก็นั่งสูบบุหรี่ขรึมอยู่เฉยๆ นอกจากในเวลารับประทานอาหารเท่านั้น เพราะมีผู้นั่งร่วมโต๊ะหลายคน เขาชวนคุยจึงต้องพูดด้วย คุณหลวงพูดอังกฤษเสียงเป็นฝรั่งมาก ส่วนนิดไม่กล้าพูดให้เธอได้ยินเพราะกลัวจะพูดผิดขายหน้า เวลาที่นิดเขียนจดหมายนี้ นิดนั่งอยู่หน้าเคบิน มองดูน้ำในทะเลสีน้ำเงินแก่เป็นมันระยับ คุณหลวงยังไม่ตื่นเมื่อคืนนอนที่หัวเรือตามเคย นิดตื่นขึ้นตอนดึก รู้สึกว่านอนอยู่คนเดียวออกใจหาย จากห้องนอนมองเห็นท้องฟ้าคล้ายกับเป็นพื้นเดียวกันกับทะเล ดูมืดตื้อและดำมาเมื่อมหน้าหวาดเสียว คุณพ่อคงไม่เอ็ดนิดนะคะที่ขี้ขลาดเช่นนี้เพราะนิดไม่เคยออกทะเล อย่างไรก็ดีใจนอนหลับเป็นปกติได้อีกจนเช้า พรุ่งนี้นิดจะเขียนถึงคุณพ่ออีกตั้งใจจะเขียนทุกวันแต่คุณพ่อจะได้รับจดหมายทั้งหมดในคราวเดียวกันเมื่อนิดไปถึงสิงคโปร์แล้ว ลูกจูบคุณพ่อคุณแม่ด้วยความรักอย่างยิ่ง นิด เรือมาลินีวันที่30พฤษภาคม 2470 กราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ที่รักยิ่งของนิด เช้าวันนี้ทะเลยิ่งงดงามกว่า2 วันที่แล้วมาอีก พระอาทิตย์เริ่มโผล่จากขอบทะเลยังแลไม่เห็นดวง ส่วนก้อนเมฆที่บังดวงอาทิตย์อยู่นั้นเป็นสีน้ำเงินแก่ และดูเป็นปุยคล้ายสำลีที่ย้อมด้วยแสงสีเหลืองแก่ ถัดจากสีน้ำเงินมีลักษณะคล้ายแสงไฟฉายจากถ้ำมืด น้ำในเวลานี้สีเขียวเปลือกแตงโมกับมีแสงขาวยิบยิบแกม ช่างงามแท้ๆขณะที่นิดมองดูธรรมชาติอันสดใสนี้ใจช่างคิดถึงคุณพ่อเสียเหลือเกิน ถ้าใจได้มาเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่แทนที่จะเดินทางมากับชายผู้หนึ่งซึ่งนิดไม่เคยรู้จักมักคุ้นมาก่อน แต่เขาผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นสามีของนิด นิดจะสนุกสนานกว่านี้มาก นิดอยากให้คุณพ่อยืนพิงลูกกรงตรงที่นิดยืนอยู่เมื่อสักครู่ข้างหนึ่ง และคุณแม่ยืนอยู่อีกข้างหนึ่งส่วนนิดยืนตรงกลาง นิดจำสายตาของคุณแม่ที่มองดูคุณพ่อด้วยความรักอย่างบูชา และสายตาของคุณพ่อที่มองดูคุณแม่ด้วยความรักอย่างดูดดื่มได้ดี เป็นสายตาที่น่าดูน่าชมยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกสำหรับนิดเมื่อสายตาทั้งสองฝ่ายนั้นรวมกันมองมาที่นิด นิดรู้สึกตัวคล้ายถูกคลุมอยู่ด้วยแสงชนิดหนึ่งที่อบอุ่นและเป็นของวิเศษ สามารถป้องกันอันตรายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในขณะนั้นนิดรู้สึกตัวเหมือนอยู่ห่างจากโลกมนุษย์ กล่าวคืออาจสามารถทำอะไรได้ตามใจโดยไม่กลัวผิดและไม่หวาดกลัวมนุษย์ใด โดยอาศัยแสงนั้นปกคลุมอยู่ แต่ในเวลาที่นิดห่างคุณพ่อคุณแม่นานนิดรู้สึกว้าเหวขึ้นทุกที นิดคิดเอาเองว่าคนที่ตาบอดเคยเดินได้โดยอาศัยคนจูง ครั้นผู้จูงปล่อยทิ้งเสียต้องเดินคลำไปแต่คนเดียว คงมีความรู้สึกชนิดเดียวกับนิดที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ บางทีคุณพ่อคงจะโกรธนิดที่คิดอะไรเหลวไหลเช่นนี้ โปรดอย่าดุนิดเลยค่ะ นิดรู้สึกเช่นนั้นจริงๆและได้ห้ามใจแล้ว แต่ก็ไม่ไหว เช้าวันนี้มีอาการหนักกว่าทุกวัน เมื่อวันนี้ตลอดวัน เราไม่ได้เห็นฝั่งหรือเกาะเลย เรือกำลังแล่นอยู่ในทะเลจีน ตกค่ำลมแรงและคลื่นก็จัดเสียงน้ำกระทบเรือดังซ่าซ่ามองดูไปข้างหน้ามืดตื้อไม่เห็นอะไร นอกจากแสงดาวยิบยิบ กัปตันบอกเมื่อคืนนี้ว่าคืนนี้ราวเที่ยงคืน เราจะได้เห็นกระโจมไฟของเกาะสิงคโปร์ ดังนั้นพรุ่งนี้เช้านิดจะได้ขึ้นบก และภายใน5 วันจากนี้คุณพ่อจะได้รับจดหมายของนิดที่นิดเขียนด้วยความกระหายอยากพบอยากเห็นคุณพ่อคุณแม่ของนิด อยากอยู่ในวงแขนของคุณพ่ออยากเห็นดวงตาอันเต็มไปด้วยความกรุณาที่เคยมองดูนิด อยากจะเล่าอะไรอะไรในใจของนิดซึ่งเวลานี้นิดเล่าไม่ถูกให้คุณพ่อฟัง ในใจของนิดเวลานี้เต็มไปด้วยความรักและคิดถึงคุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้น โดยความรักอย่างพรรณนาไม่ได้สมใจ ลูกกราบคุณพ่อคุณแม่ด้วยความเคารพ นิด จดหมายเหล่านี้นิดเขียนถึงพระยาสุรแสนสงครามเป็นจดหมายประจำวันในเวลาเช้า เมื่อพับจดหมาย3 ฉบับสอดลงในซองเดียวกันแล้ว นิดขยับตัวพิงเก้าอี้ รวบเสื้อคลุมสำหรับใส่ในห้องนอนให้กระชับพลางถอนหายใจยาว หล่อนทอดสายตาอันมีแววหวานซึ้งมองดูน้ำซึ่งใบจักพัดแหวกออกเป็นทางในสมองเต็มไปด้วยความคิดแปลกๆ108 ประการ ลมพัดต้องผมดำขลับของหล่อนปลิวไสว และตกลงมาปกคลุมหน้าผากอันขาวสะอาด นิดไม่นำพาหล่อนนั่งนิ่งอยู่เช่นนั้น ปล่อยเวลาให้ผ่านไปนานเท่าไรไม่รู้สึกตัว จนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นข้างๆนิดสะดุ้ง มองไปดูเห็นหลวงธนสารมีผ้าห่มนอนพาดบ่า เขาหยุดยืนข้างหล่อนแล้วพูดห้วนๆว่า สายแล้ว ยังไม่ได้แต่งตัวอีก จะแต่งก่อน หรือจะให้ฉันแต่งก่อนล่ะ นิดช้อนสายตาอันอ่อนหวานมองดูเขาและตอบอย่างนุ่มนวล คุณหลวงแต่งก่อนเถิดค่ะ เขาหันหน้ากลับไปจากหล่อนโดยไม่พูดว่าอะไร นิดถอนหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง และมองตามร่างอันสูงโปร่งหายเข้าไปในห้อง จากใต้บังตาหล่อนมองเห็นเท้าเขาเดินไปเดินมาและได้ยินเสียงกุกกักอยู่นานราว10 นาทีเขาก็เปิดบังตาออกมาในมือถือหนังสือเล่มหนึ่งเขาพูดกับหล่อนห้วนๆตามเคยว่า เสร็จแล้ว แล้วก็เดินไปทางหัวเรือ หญิงสาวรู้สึกว่าต้นคอหอยและน้ำตาแล่นขึ้นมาคลอหน่วย โดยที่หล่อนเองก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุไรแน่ นับแต่วันแรกที่แต่งงานแล้วรู้สึกว่า ความชื่นบานได้หายไปทีละเล็กละน้อย จนถึงเช้าวันนี้ไม่เหลืออยู่เลย มีแต่ความเศร้าสลดเข้าแทนที่ ทั้งนี้เพราะชายผู้เป็นสามีของหล่อนนั้นไม่ได้เคยพูดจาปราศัยกับหล่อนด้วยวาจาอันอ่อนหวานสักครั้งเดียว เสียงของเขาที่พูดกับหล่อนมักแข็งและแกมความฉุนเฉียวอยู่ด้วยเสมอ ทั้งสายตาที่มองดูหล่อนก็กระด้างไม่อ่อนโยน เขาพยายามตีห่างจากหล่อน จนออกนอกหน้า ในวันแรกๆนิดนึกบอกกับตัวเองว่าหล่อนเป็นเด็กที่ไม่ดีปรารถนาในความพเนาพนอเกินไปจึงได้เกิดน้อยใจไปต่างๆและเดาเอาเองว่าสามีภรรยาทุกคู่ที่แต่งงานกันใหม่ๆคงเป็นเหมือนหลวงธนสารกับหล่อนชะนี้ เมื่อคิดได้เช่นนั้น นิดรู้สึกสบายใจขึ้น แต่เวลาล่วงไปล่วงไปหลวงธนสารไม่ได้คลายความบึ้งตึงลง จนนิดสงสัยยิ่งขึ้น และตั้งต้นคิดค้นหาต้นเหตุทีเดียวซ้ำร้ายที่หล่อนสังเกตเห็นว่าขณะที่เขาพูดกับคนอื่นๆนอกจากตัวหล่อน เขามักมีสีหน้าเป็นปกติ และบางคราวก็ยิ้มแย้มดีมีเสียงหนึ่งเบาที่สุดอย่างเขลาที่สุดกระซิบว่า เขาเกลียดเจ้า นิดสะดุ้งแรง แต่พยายามทำไม่ได้ยินแล้วก็หัวเราะเยาะเสียงนั้นเสีย บ่ายวันนั้นเมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วทุกคนพากันกลับขึ้นชั้นบน คงเหลือแต่กัปตันและนิด กัปตันเรือมาลินีเป็นชายชาติเดนมาร์กแกมีรูปร่างอ้วนใหญ่แต่หน้าตาของแกอ่อนโยนแสดงว่าเป็นคนใจดี แกพานิดไปยืนที่หัวเรือและพูดกับหล่อนอย่างผู้ใหญ่พูดกับเด็ก แกถามนิดว่าเป็นหลานหรือเป็นน้องของหลวงธนสาร เขาเป็นสามีของฉัน นิดตอบพร้อมกับเลือดขึ้นหน้าจนแก้มเป็นสีชมพูอ่อน อย่างนั้นหรือ กัปตันทวนถามพร้อมกับทำตาโตเธอมีอายุเท่าไรแล้ว18 ปีกว่านิดตอบเธอแต่งงานนานแล้วหรือ กัปตันถามอย่างสนใจ ไม่ได้ เราเพิ่งแต่งงานกันพอเสร็จพิธีก็เดินทางมานี่แหละ ชายต่างชาติทำท่าพิศวงเป็นอันมากแกมองดูหญิงสาวอย่างพินิจพิเคราะห์อยู่สักครู่หนึ่งในที่สุดพูดเชิงสัพยอกว่า เธอเพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆถ้าฉันหน่วงเธอไว้ที่นี่นานนัก ฉันจะถูกต่อยหน้าเป็นแน่ นิดยิ้มอย่างเศร้า มองผู้พูดแล้วตอบว่า บางทีท่านจะต้องการไปทำธุระอะไรของท่าน เชิญเถอะไม่ต้องเกรงใจ ถ้าสำหรับสามีของฉันแล้วก็ ท่านไม่ต้องวิตก เขาไม่ห่วงฉันนักหรอก Go off เตน กัปตัน ชายชาติเดนมาร์กก้มศีรษะคำนับ พลางหัวเราะอย่างล้อเลียน ไม่น่าเชื่อในข้อนั้น ถึงอย่างไรก็ดี ขออนุญาตให้ฉันนำเธอขึ้นไปส่งข้างบนเถอะ เมื่อนิดกับกัปตันขึ้นบันไดถึงชั้นบน เห็นหลวงธนสารยืนอยู่ที่กราบเรือข้างขวา เขากำลังส่องกล้องดูเกาะที่เห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่ข้างหน้า เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเขาหันมองดู แล้วพยักหน้าพลางพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าหาดทราย กัปตันรับกล้องที่หลวงธนสารส่งให้มาดูบ้าง นิดยืนอยู่ข้างตัวแก ผู้เฒ่าจ้องภาพข้างหน้าอยู่ครู่หนึ่ง แล้วส่งกล้องให้กับนิดพูดว่า สวยจริงๆทีเดียว สีแดดกับสีทราย เข้ากันดูกี่หนก็ไม่รู้จักเบื่อ และแกก้มศีรษะคำนับเดินห่างไป นิดถือกล้องติดกับตาไว้ แต่หาเห็นสิ่งที่จะดูไม่ ด้วยใจกำลังมาจดจ่ออยู่เสียที่สามี ซึ่งอยู่ใกล้กับหล่อน ณ ที่นั้นหล่อนยืนนิ่งอยู่เช่นนั้นนาน และหวังว่าเขาจะพูดกับหล่อนสักคำ ครั้นเห็นเขาไม่เอ่ยปาก หล่อนก็ลดกล้องลงจากระดับตา หันหน้ามาทางเขา หลวงธนสารเอื้อมมือออกทำท่าจะรับกล้อง โดยไม่แลดูผู้ส่ง นิดรู้สึกว่าขณะนั้นตาของหล่อนกำลังมีน้ำตาคลออยู่ จึงเมินหน้าไปเสียทางอื่น และปล่อยกล้องลงในมือของสามีโดยแรง หลวงธนสารไม่ได้ระวังตัว รับไว้ไม่ทัน กล้องนั้นก็เลยหลุดลงน้ำไป อุ๊ย ตาย นิดร้องขึ้นเมื่อเห็นกล้องตกลงไปในทะเล หันหน้าเพื่อถามสามีว่าเหตุไรจึงปล่อยให้ตกลงไปเสียได้ พอเห็นหน้าของเขาตึงเครียด จ้องดูหล่อนราวกับจะกินเนื้อ ตาต่อตาเพ่งกัน นิดแข็งใจสู้ตาเขาได้ด้วยความมานะ ในที่สุดหลวงธนสารคำรามออกมา พร้อมกับเข็นเขี้ยวอย่างน่ากลัว ตัวมารทำลายทุกสิ่งที่เรารัก โอ๊ยตายคุณพระช่วย คำพูดอะไรน่าเกลียดน่ากลัว และน่าเจ็บใจปานนั้น เหลือทนพ้นวิสัยจะทนได้ นิดถอยหลังไปก้าวหนึ่ง มองดูผู้ที่เรียกหล่อนว่าตัวมารด้วยสายตาแสดงความตกใจ และชอกช้ำอย่างที่สุด ครั้นแล้วหล่อนยกมือขึ้นปิดหน้าหันหลังให้เขา วิ่งไปห้องนอนซบหน้าลงกับหมอนร้องไห้